ของชาวปราสาทสีแดงโลหิตรินแรงสายทานแห่งใจแบ่งไปเทียมทัน ภาคีร้องรวมสีเลือดเดียวกันด้วยพวกเราจิตใจผูกพันมีคลายหลักมัน Chula
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ INTANIA ทุกท่าน โอ้โห ตอนแรกคิดว่าถ้าไม่มีเสียงตบมือผมจะขอให้ตบ นี่เลยไม่ต้องขอเลย 16,080,344 บาท 6 สตางค์ 10 ล้านบาทถ้วนครับ 10 ล้านบาทถ้วนเช่นกันครับ 10 ล้านบาทเช่นกันครับ ปราสาทแดงแห่งนี้ เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ เรารักเคารพ ความเป็นพี่เป็นน้อง
ที่นี่ ได้สร้างวิศวกรที่ดี สร้างผลงานความดี เป็นที่ประจักษ์ เป็นเกียรติเป็นศรี ของชาวจุฬา
ยังมีปราสาทสีแดง ดังศิลาแลงงดงามเด่นแสงแหล่งเมืองชมพู อัศวินอัศวินีชวนดู จิตใจนั้นรวมกันเชิดชูพระผู้เธอ